ค่ะสวัสดีค่ะทุกๆคนค่ะวันนี้นะคะปลาพามา เปรียบเทียบต้นไม้สองชนิดนะคะที่ดูเหมือนกันมากๆเลยนะคะค่ะนั่นก็คือเศรษฐีเรือนนอกและซุ้มกระต่ายค่ะค่ะมาดูกันเปรียบเทียบกันต้นต่อต้นเลยนะคะกระถางใหญ่นี่ก็คือเศรษฐีเรือนนอกนะคะส่วนในถุงชามเล็กๆนี่ก็คือซุ้มกระต่ายค่ะมาแล้วเรามาดูกันว่า ไม่เหมือนยังไงนะคะ ดูใบ อ่าดูใบนะคะ ก็เขียวข้างในขอบข้างนอกขาวเหมือนกันเลยนะคะ อ่าเมื่อก่อนปาน่ะก็เคยเข้าใจผิดว่าเจ้าซุ้มกระต่ายเนี่ยคือเศรษฐีเรือนนอกนะแต่แอบสงสัยเรื่องช่อช่อดอกนะคะลักษณะช่อดอกนะอ่าทีนี้ปาก็ไปได้ความกระจ่างหลังจากที่เอ่อ ไปร้านต้นไม้แล้วก็ สืบเสาะมาจากหลายๆที่นะคะจนได้รู้ว่าเจ้านี่ก็คือซุ้มกระต่าย นี่นะคะเนี่ยคือซุ้มกระต่ายและเศรษฐีเรือนนอกก็คืออย่างนี้ซึ่งในตระกูลเศรษฐีเนี่ยค่ะเศรษฐีเรือนนอกเรือนในนี่นะคะ หรือ spider plant เนี่ยค่ะ ช่อดอกเขาจะออกมาเป็นเป็นเป็นก้านยาวๆแบบนี้เลยนะคะแล้วตรงปลายก็จะมีดอกสีขาวๆนะ อันนี้นี่นี่ดีดอกค่ะกำลังบานพอดีเลย นี่นะคะนี่คือลักษณะดอกนะ เอ่อดอกเขาเล็กมากๆเลยนะคะแค่ปลายนิ้วเอง แล้วก็ ปลายช่อปลายก้านดอกของเขานะคะเขาจะมีเอ่อมีหน่อ มีหน่อของเขามาให้เราเอาไปขยายได้นะคะเนี่ยพวกนี้พอนั่นน่ะพอเริ่มเห็นรากหรือโตขึ้นมาสักหน่อยเราก็ตัดตัดตัดเอาไปชำได้แล้วนะคะนี่คือลักษณะ ช่อดอกก้านดอกของเศรษฐีเรือนนอกและเรือนในนะคะแต่ทีนี้ เจ้าซุ้มกระต่ายเนี่ยนะคะ ลักษณะดอกเขาไม่ได้ออกมาลักษณะช่อดอกอ่ะคือไม่ได้ออกมายาวอย่างนั้นนะคะจะเป็นตั้งๆแบบนี้นะคะมองเห็นไหมเอ่ยนี่นะคะจะเป็นตั้งๆแค่นี้เองเขาจะไม่มียืดออกไปแล้วก็จะไม่มีแขนง แขนงต้นใหม่อ่ะจะไม่มีแบบนั้นนะคะส่วนดอก ดอกอยู่ข้างในนู่นเลยนะคะ อ่าเนี่ยดอกคล้ายกันมากๆเลยนะคะเพียงแต่ว่า เออเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ แหวกยากนิดนึงนะคะอันเนี้ยเนี่ยประมาณนี้นะคะดอกคล้ายกันมากๆนะคะ ก็ นี่ค่ะ เดี๋ยวหมุน คือ คล้ายกันมากๆอ่ะแม้กระทั่งใบอะไรอย่างนี้นะคะ แต่ใบใบของเจ้าซุ้มกระต่ายเนี่ยมีความอ่อนโค้ง แล้วก็ใบเขาจะไม่เอ่ออะไรนะ จะออกนิ่มกว่านะคะ ไม่ใช่นิ่มแบบปกเปียกอย่างนั้นนะ คือ ถ้าให้เทียบนะคะ ถ้าให้เทียบเนี่ยเจ้าเนี่ยใบเขาจะออกแข็งกว่าออกกรอบกว่านะคะ นิดหน่อยนะไม่ได้ต่างกันมาก สังเกตง่ายๆเลยก็คือ ช่อดอกด้วย ก้านดอกช่อดอกเนี่ยค่ะ คือต่างกันเลยอะ่ะ ดูลักษณะดอกก็คล้ายกันมาก แต่ไม่เหมือนซะทีเดียวนะคะ ที่เทียบเมื่อกี้ นี่แหละค่ะ เอ่อ เปรียบเทียบเศรษฐีเรือนนอกและซุ้มกระต่ายนะคะ ซึ่งซุ้มกระต่ายเนี่ยเขาจะมีซุ้มกระต่ายเขียวและซุ้มกระต่ายทอง อย่างซุ้มกระต่ายทองเนี่ยเรายังเห็นได้ชัดใช่ไหมว่ามันเหลือบสีเหลืองอ่อนๆนวลๆอย่างนี้นะคะ เนี่ย เนี่ย อันนี้เรายังพอเห็นได้ชัดว่าเออ มัน ไม่ใช่เศรษฐีเรือนนอกแน่แล้วแต่มันก็คือหลายๆท่านก็เข้าใจผิดได้เช่นกันนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นทั้งเศรษฐีเรือนนอกและซุ้มกระต่ายเนี่ยเขามีความสวยอ่อนช้อยเหมือนกันเลยค่ะ น่ารักเหมือนกันก็น่าสะสมนะ แล้วก็เจ้าซุ้มกระต่ายเนี่ยนะดูที่โคนต้นค่ะ เขาแตกกอที่โคนต้นนะคะ เขาแตกกอที่โคนต้นแบบนี้เนี่ยค่ะ เนี่ยอย่างนี้นะคะ ดังนั้นเขาที่ช่อดอกเขาก็เลยไม่มีแขนงต้นใหม่ให้นั่นเองนะ ส่วน เศรษฐีเรือนนอก ได้ทั้งสองอย่างเลยนะคะ เดี๋ยว จะขยับกล้องให้ดูยังไงดีนะเพราะกระถางมันใหญ่ อ่ะเนี่ย นี่นะคะ นี่ อ่า นี่เลยค่ะ ซึ่งต้นของเศรษฐีเรือนนอกหรือเศรษฐีเรือนในอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะคะ ในตระกูลเศรษฐีเนี่ยเขาสามารถแตกหน่อได้นะคะ ที่โคนต้นนี่นะคะ ตรงนี้เดี๋ยวขยับกล้องให้ดูเนาะ เนี่ยค่ะ ตรงนี้นะคะ ไม่ค่อยชัดนะ เนี่ยคือการแตกหน่อของโคนต้นของเขาได้เหมือนกันนะคะ เอ่อ เราก็ต่อไปเราก็จับแยกต้นได้อีก ตรง อย่างกระถางเนี้ยก็ได้อย่างน้อยๆสี่ต้นใหญ่ๆเลยนะคะ แล้วก็ แต่ส่วนใหญ่อะปาจะเอาตรงนี้ค่ะ ตัดเอาไปชำใหม่ วิธีการชำก็ไม่ได้ยากเย็นอะไรนะคะ ก็เอาไปแช่น้ำก่อน วางไว้ในบ้านสวยๆ เป็นไม้ฟอกอากาศสวยๆในบ้านไปก่อนนะคะ เนี่ยอย่างเงี้ย มีรากแล้วเนี่ยค่ะ ตัดได้เลยนะคะแล้วก็เอาไปใส่แจกันสวยๆ วางในบ้าน แช่น้ำนะคะ แช่แค่โคนปริ่มๆนะ ท่านั้นนะคะ เขาก็จะมี เอ่อ มีรากออกมาเยอะแยะแล้วเราก็เอาไปชำต่อได้เลยนะคะ ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ คลิปเปรียบเทียบเศรษฐีเรือนนอกและซุ้มกระต่ายนะคะ ถ้าหากว่ามีอะไรผิดพลาดปาก็ต้องขออภัยไว้ด้วยนะคะ เอ่อ นี่ก็เป็นข้อมูลที่พยายาม เอ่อ หาเอามานะคะ ก่อนที่จะมาทำคลิปนะคะ ถ้ายังไงมีอะไรแนะนำก็คอมเมนต์กันมาได้ค่ะ แบ่งปันความรู้กันนะคะ ค่ะ วันนี้ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับหลายๆท่านที่ยังไม่ทราบนะคะ ค่ะ วันนี้ลากันไปก่อนค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ